กราบสวัสดี FC ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยนะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้แอดบีด้วยนะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยฮานอยของแอดบีเด็ดตามที่บอกไหมคะ เด็ดตามที่บอกไหม ถ้าเด็ดตามที่บอกเดี๋ยวแอดบีจะเปิดประตูบ้านให้ทุกคนเข้าไปเลยนะ ในใต้คอมเมนต์นี้นะคะทุกคน ถ้าใครอยากเข้าบ้านแอดบีนะ ตอนนี้รับอีกห้า ห้า เอ่อ เท่าไหร่นะ ตอนนี้เข้ามาแล้ว รับอีก สี่ร้อยแปดสิบ คนนะคะ รับอีก สี่ร้อยแปดสิบ คนนะ ให้ทุกคนเข้ามาเลยนะ บ้านนี้เป็นบ้านหลังที่สามนะ ถ้าใครอยากปังๆให้เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ลิงก์ข้างล่างนะคะ ทิ้งไว้ให้บ้านนะ เปิดประตูอาซ่ารอเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เอ่อ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ห้านะคะ แอดบีจะให้ทุกคนวิ่งหกนะคะ แล้วก็เจ็ดนะ วินนะคะ แปดเก้าศูนย์นะคะ เลขสามตัวจะให้เป็น หกเก้าศูนย์นะคะ เลขสามตัวขอเป็นสีแดง เราจะงง หกเก้าศูนย์นะคะ แล้วก็เลขสามตัวจะให้เป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดเก้า แล้วก็ เจ็ดแปด นะคะ ทุกคน ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ของวันที่ห้านะ เราจะให้ทุกคนเด่นเป็น เจ็ดศูนย์ นะ แล้วก็วิน หนึ่ง สอง สาม สายรูดให้รูดศูนย์นะคะ เลขสามตัวจะให้เป็น เอ่อ เจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ และเลขสามตัว เอ้ย สองตัว ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะ เดี๋ยวดูตัวนี้มีรูดไหม อันนี้ตัวนี้จะเป็นสายรูดนะ ให้รูดเจ็ด นี่จะเป็นรูดเจ็ดนะ เมื่อกี้ลืมลง ลืมลงตัวรูดให้นะ โอเค ต่อมาเลย ตามนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ของวันที่หกนะ แอดบีจะให้ทุกคนนะคะ วิ่งเด่นนะคะ ศูนย์ห้า ตัววินหกเจ็ดแปด นะ ลูดให้ลูดห้านะคะ ตัวเจาะเลขสามตัว ศูนย์ แปดเจ็ดนะคะ แล้วเลขเจาะของเราห้าเจ็ดห้าแปดห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าหกนะคะ ตามนี้เลยนะจ๊ะทุกคน โหวันนี้ฮานอยเด็ดมากๆเลยนะ พอใจกับวันนี้มากนะฮานอยของเรานะ สุดยอดในการเข้าเลยนะ ทั้งพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เลยนะ โหสุดยอด นะคะ แล้วก็ ดาวโจนส์สตาร์ของวันที่หกนะ แอดบีจะให้ทุกคน สี่เก้านะคะ แล้ววินห้าหกเจ็ดนะ สายลูดให้ลูดสี่นะคะ เลขเจาะสามตัวให้เป็น เก้าห้าหก เจาะให้เป็นสี่หก สี่ห้า แล้วก็สี่เจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด นะคะ ก็ตามนี้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ และถ้าใครนะจะมาบ้านแอดบีหลังที่สามนะ หลังหนึ่ง สองเต็มไปแล้ว แล้วก็หลังที่สามนี่กำลังเปิดรับสมาชิกทุกคนเข้ามานะคะ ถ้าถ้าใครเป็น เอฟ ซี ตัวจริงนะ ไม่เอาแบบ เอฟ ซี เข้าเข้าออกออกนะ ก็ให้เข้ากันมาเลยนะ รับรองแอดบีพาถอนแน่ๆ แต่บอกไว้ก่อนเลขอ่ะ มีเข้าแล้วก็มีหลุดเป็นเรื่องปกตินะ แต่ถ้าเข้าตลอดเลย ก็คือไม่ปกติและคือเทวดานะคะ เทวดา <laughs> นะคะ อันนี้เข้าเข้าเข้ามากกว่าหลุด เอาง่ายๆ เข้ามากกว่าหลุดดีกว่านะ แล้วก็คลิปนี้ขอฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะ และถ้าใครเข้าบ้านก็ กดไปที่ใต้คอมคอมเมนต์เพิ่มเติมนะ เดี๋ยวแอดบีจะวางไว้ให้นะคะ เปิดประตูรอไว้ให้นะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ